พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ อย่าคิดหนีนะชิงซี อย่าไปมันอันตราย แผนของเราสำเร็จเกินครึ่งแล้วที่เหลือก็ค่อยว่ากันจะดีกว่า กระหม่อมได้ฆ่างูหลามม่วงเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ นี่คือยาพิษของมัน งูหลามม่วงเป็นเจ้าป่าพิษกู้หากไม่ได้ราชครูมาช่วยเอาไว้คิดอยากจะฆ่ามันก็คงไม่ง่ายขนาดนี้ จะว่าไปก็ต้องขอบคุณเขา เม็ดยาพิษเป็นแก่นแท้ทั้งชีวิตของงูหลามม่วงสัตว์ที่มีพิษทั้งหลายในป่าพิษกู้นี้ต่างก็กลัวมันทั้งนั้น มียาพิษเม็ดนี้ต่อไปก็จะง่ายขึ้นมาก ได้ถ้าเช่นนั้นพวกเรารีบออกเดินทางกันเถอะ ของสิ่งนี้ยอดเยี่ยมจริงๆไม่เจออะไรเลยตลอดทางแน่นอนอยู่แล้ว ข้างหน้านั้น ดอกไม้ซากร้าย อย่าขยับท่านจะทำอะไรพวกเรามาเก็บดอกไม้ซากร้ายไม่ใช่เหรอ ดูใต้เท้าของเจ้าสิ นี่ก็คือ ดอกไม้ซากร้ายมีสารน้ำพิษคุ้มครองเอาไว้อยู่ดังนั้นถึงว่ากันว่าเป็นที่อันตราย เจ้าเกือบจะเหยียบมันไปแล้วอันตรายอันตรายจริงๆที่นี่น่ากลัวมากเลย กว่าจะตามหาดอกไม้ซากร้ายเจอความเป็นพิษที่มากมายของมันก็มาจากสระพิษนี่ ถึงยังไม่กลัวพิษก็จะเหมือนกับตกลงไปในสระพิษออกมาไม่ได้เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้น ข้าคิดออกแล้ว แค่ของพวกนี้น่ะเหรอ ใช่แล้วล่ะ ชิงซีเจ้าอย่าขยับเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้ายึดให้แน่น เจ้าให้เขาทำของพวกนี้ทำไมกัน ท่านหมายถึงอันนี้น่ะเหรอ นี่เรียกว่ากระดานเล่นหิมะ ความหนาของกิ่งไม้จะสามารถใช้มันเป็นที่ค้ำได้ ใช้เท้าเหยียบกระดานสองแผ่นนี้ ทำแบบนี้ก็จะสามารถเพิ่มพื้นที่สัมผัสหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกลงไปได้ ต้นไม้ที่เกิดรอบๆบริเวณนี้ต่างไม่กลัวพิษ สามารถนำมาวางที่สระพิษนี้ได้ แบบนี้ก็จะสามารถผ่านไปได้แล้ว แม่นางคิงซีฉลาดยิ่งนัก ไม่เคยได้ยินวิธีเช่นนี้มาก่อนเลย จริงด้วย <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกเพคะราชินี เรียนวิชาฟิสิกส์มาตั้งหลายปี ไม่ได้เรียนมาเปล่าประโยชน์จริงๆ ได้แล้ว ขอเพียงเอาดอกไม้ซากไร้มาให้ได้ ก็จะเดินทางกลับวังเดี๋ยวนี้เลย ลำบากเจ้าแล้วล่ะ เจ้าชายชิงอี้ ไม่มีปัญหาพะยะค่ะ <coughs> ข้ารู้สึกว่าเรื่องราวมันแปลกๆ ดูท่าทางเสวียนยุนหวี ราวกับว่ารู้เรื่องนี้ตั้งนานแล้ว สงสัยพวกเราโดนราชินีหลอกแล้วล่ะ ข้าเพียงก็ไม่เข้าใจว่าพวกเราลงทุนล่องูหลามม่วงออกมาคิดจะทำอะไร ดอกไม้ซากร้าย พวกเราต้องการดอกไม้ซากร้ายแน่ ของสิ่งนั้นมีประโยชน์อะไร ดอกไม้ซากร้ายสามารถเก็บจิตใต้สำนึกของปีศาจอสูรวิญญาณหลังจากที่ตายไปแล้ว ไม่เพียงแต่มีจำนวนน้อย และยังเอามาได้ยากมาก มีคนรู้น้อยนักที่จะรู้ สงสัยพวกเขาคงอยากจะทำสมบัติล้ำค่าที่มีส่วนผสมของพลังวิญญาณอะไรสักอย่างสินะ ที่ไหนได้นี่คือไข่มุกมังกรคะนองน้ำนี่ ขั้นตอนการทำง่ายขนาดนี้ ผู้คนมากมายกลับอยากได้ไข่มุกสำหรับวิญญาณ บอกมาซะ ของล้ำค่าจิ้งจอกวิญญาณอยู่ที่ใด อะไรนะ สำเร็จแล้ว เสร็จแล้วชิงซี ชิงซีเจ้าเป็นอะไรไป ข้าไม่ได้เป็นอะไรหรอก เพียงแค่คิดถึง กว่าจะมีของที่แทนไข่มุกสำหรับวิญญาณได้มันไม่ง่ายเลย เผ่าจิ้งจอกวิญญาณกลับเหลือข้าเพียงผู้เดียว ข้าควรจะทำเช่นไรดี ไม่เป็นไรนะชิงซี ข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดไป มีเรื่องอะไรข้าจะรับมันแทนเจ้าเอง